ลด QE ไม่ว่าจะเป็นการประชุมในเดือนตุลาหรือมีเสียงมากขึ้นด้วยสำหรับสิ้นปีนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ บางคนเลื่อนออกไปเป็นไตรมาสแรกของปีหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
คุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขำนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณภัทรดลคุณโสภาครับ
ครับคุณวรุษครับตรงนี้ประเมินทิศทางทองคำยังไงดีครับวันนี้เราเห็นกรอบแคบมากๆนะครับแทบจะไม่สามารถเข้าทำกำไรได้เลยนะครับครึ่งบ่ายวันนี้ก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลข Non Farm Payroll ออกมานี่ YLG ประเมินยังไงดีครับ
ครับ ก่อนที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจะประกาศในคืนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ คิดว่าตัวราคาทองคำเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างแคบนะครับ เนื่องจากตลาดเนี่ยยังคงจับตาดูในส่วนของตัวเลข ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในส่วนของเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ก่อนที่จะหน่วยงานภาครัฐของสหรัฐจะปิดทำการไปนะครับ แต่ว่าตลาดเนี่ยยังใช้ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเพื่อเป็นสัญญาณในการชี้นำในส่วนของการประชุมของเฟดในวันที่ 29 แล้วก็ 30 ตุลาคมนี้นะครับตลาดเนี่ยมีการคาดการณ์นะครับ ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยอาจจะเพิ่มในระดับประมาณ 179,000 ถึง 180,000 ตำแหน่งนะครับ ถ้าตัวเลขมีการเพิ่มในระดับนี้ไม่ถึง 200,000 ตำแหน่งนะครับ คาดว่าในส่วนของเฟดเนี่ยอาจจะมีการชะลอในการที่จะลดหรือตัดทอนมาตรการ QE ออกไปนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเลขเนี่ยดันเกิดเพิ่มขึ้นมามากๆ ตรงนี้อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยลบต่อตัวราคาทองคำได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวเลขในตลาดแรงงานเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวลิงก์ไปกับในส่วนของการลดตัวมาตรการ QE ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วตัวเลขนอนฟาร์มนี้ delay ออกมาประมาณสักครึ่งเดือนนะคะที่จะมีการแถลงกันตามปกติ
ใช่ครับ ก็จะเป็นตัวเลขของเดือนที่แล้วครับ
ค่ะ
ก็จะประกาศช้าขึ้นมาประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
ค่ะแต่ตลาดไม่ได้ซื้อขายกันในส่วนของราคาทองคำบนความคาดหวังว่า QE จะชะลอตัวลง ไปแล้วเหรอคะ QE จะไม่ได้มีการชะลอตัวลงในเดือนตุลาคม
ใช่ครับ คือในตัวของเฟดจะมีการประชุมในส่วนของปลายเดือนนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากหน่วยงานภาครัฐถูกหยุดชะงักไปหรือถูกปิดไปนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในช่วงนี้จึงไม่ได้สะท้อนในส่วนของตัวเลขเป็นตลาดแรงงานที่แท้จริงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการประชุมในส่วนของสิ้นเดือนนี้จะใช้ตัวเลขก่อนที่หน่วยงานภาครัฐจะปิดทำการไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยตลาดจึงไปจับตาดูในส่วนของการประชุมของเฟดอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคม ซึ่งหลังจากที่หน่วยงานภาครัฐมีการเปิดทำการมาแล้วเนี่ยตัวเลขต่างๆก็จะออกมาอย่างครบถ้วนนะครับเฟดอาจจะใช้ตัวเลขหลังจากที่หน่วยงานภาครัฐบาลของสหรัฐเปิดทำการเนี่ยกลับมาเป็นปัจจัยในการพิจารณาการตัดทอนตัว QE อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับคุณวรุษครับอย่างนี้กลยุทธ์ทำไงดีครับเพราะว่าครึ่งบ่ายอย่างที่ประเมินกรอบแคบแต่ว่าตัวเลขจะออกมาประมาณ
ค่ะ
1 ทุ่มครึ่งนะครับสืบเนื่องไปยัง Night Session ในวันนี้ครับถ้าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนักลงทุนอาจจะมีการปิดสถานะก่อนดีไหมครับสำหรับช่วงกลางคืนวันนี้ครับ
ครับในส่วนของถ้าตัวตลาดประมาณทุ่มครึ่งนะครับท่านนักลงทุนที่มีสถานะอยู่ในปริมาณที่มากแนะนำให้ลดสถานะลงนะครับถือสถานะในปริมาณที่รับความเสี่ยงได้นะครับแต่ว่านักลงทุนเนี่ยที่รับความเสี่ยงได้สูงหากตัวราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานะครับระดับ 1,300 หรือไม่ต่ำกว่าระดับ 1,290 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยอาจจะมีการเข้าไปเก็บสะสมบางส่วนนะครับเพราะว่าในส่วนของปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ยในระยะสั้นเรายังเริ่มมีมุมมองที่เป็นบวกกับทองคำมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าตัวราคามีการดีดหรือขยับขึ้นไปเนี่ยยังไม่พ้นในส่วนของกรอบราคาระดับ 1,330 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยอาจจะมีการปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนดีกว่าครับเช่นเดียวกันครับ
ค่ะคือช่วงนี้อิงเรื่องของสัญญาณทางเทคนิคเป็นหลักก่อนนะคะ
ใช่ครับอาจจะใช้ในส่วนของตัวราคาเนี่ยเป็นปัจจัยประกอบในการตัดสินใจด้วยครับ
ค่ะและในส่วนของตัว SET50 ล่ะคะ
ครับในส่วนของตัว Set 50 Index Future นะครับเนื่องจากตัวดัชนีวันนี้มีการทิ้งตัวลงมาแรงนะครับแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การชุมนุมประท้วงและก็การเมืองภายในประเทศทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวดัชนีเนี่ยไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักนะครับหากตัวดัชนีเนี่ยมีการดีดตัวหรือ rebound ขึ้นมานะครับยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,013 จุดได้เนี่ยมุมมองก็ยังคงมองในลักษณะที่เป็นลบในระยะสั้นอยู่นะครับก็อาจจะแนะนำว่าถ้ามีการขยับขึ้นมาแถวๆระดับ 1,000 จุด 1,013 จุดขึ้นไปก็ปิดสถานะหรือเปิดสถานะขายนะครับแล้วก็รอในส่วนของดัชนีมีการย่อตัวก็ไปปิดสถานะทำกำไรบริเวณแนวรับระดับ 975 จุดครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะทิศทางของราคาทองคำถึงแม้ว่าตัวเลข
สวัสดีครับ
Non-Farm Payroll จะออกมาในค่ำคืนนี้ delay ออกไปก็จริงแต่ว่าก็ถือว่าก็ต้องดูแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวเลขเหมือนกันที่จะมีนัยสำคัญต่อกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำแม้ว่าปัจจัยทั้งหลายนั้นจะถูกยกยอดไปที่การประชุมของเฟดในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะแต่
ครับ
เอาละใกล้ๆก็ดูเรื่องของสัญญาณทางเทคนิคประกอบด้วยก่อนละกันนะคะตราบใดที่ถ้าวันนี้เราเห็นทองคำย่อตัวลงมาแถวๆ
ครับผม
1,300